ครับเรามาว่ากันต่อช่วงภัยของเกษตรกรนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งปีกับห้าเดือนเท่านั้นนะครับที่สิบประเทศในอาเซียนนั้นจะรวมตัวเป็นกลุ่มหนึ่งเดียวภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือที่เรียกว่า เอ อี ซี นะครับแน่นอนครับสิบประเทศในอาเซียนนั้นแปดประเทศเป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนกับไทยเราเนี่ยแหละครับ ข้อตกลงว่าโดยการค้าเสรีในอาเซียนนั้นแน่นอนต้องมีการแข่งขันที่มากที่สุดนั่นก็คือสินค้าเกษตรครับบ้านเราแม้ว่าจะเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านการเกษตรมากกว่าเพื่อนบ้านก็จริงอยู่นะครับแต่อย่าลืมว่า ปัจจัยการผลิตในบ้านเรานั้นยังสูงโดยเฉพาะค่าแรงซึ่งเป็นปัจจัยใหม่แหละครับเพิ่งมาเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาและก็สิ่งหนึ่ง ที่เราขัดแย้งกับความเป็นของประเทศของเรานั่นก็คือว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่ว่าทุกวันนี้นะครับ แม่ปุ๋ยที่ผลิตเพื่อการเกษตรบ้านเราต้องนำเข้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะครับ นั่นก็คือเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เราต้องสูญเสียเงินเกือบแสนล้านต่อปีในการซื้อแม่ปุ๋ยเข้ามาในประเทศซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับผู้ประกอบการด้านการผลิตปุ๋ยในบ้านเรานั้นบางครั้งจะขยายกิจการแต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าจะต้องนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ ถึงบางรายนั้นจะต้องขยายฐานไปอยู่ที่อื่นอย่างกรณีที่หลายบริษัทในประเทศไทยเราที่ผลิตปุ๋ยนะครับเมื่อจะขยายฐานขึ้นมาก็จำเป็นต้องไปอยู่ในต่างประเทศก็ในกลุ่มประเทศอาเซียนเราเนี่ยครับอย่างกรณีของคุณสันบุญเจริญเนี่ยครับคือกรรมการผู้จัดการบริษัทชิโต้หรือว่าชิโต้กรุ๊ปเนี่ยนะฮะ ก็ไปย้ายไปอยู่ที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนามซึ่งวันนี้ คุณสันจะสะท้อนให้เราเห็นว่าหากบ้านเรานั้น ยังต้องนำข้าวแม่ปุ๋ยเข้ามาจากต่างประเทศนั้นอันตรายอย่างไรบ้างในฐานะที่ผู้อยู่ที่คลุกคลีอยู่ในวงการปุ๋ยนะครับขณะนี้คุณสันก็อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณสันครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับอีกท่านหนึ่งที่มารวมรายการของเราในวันในวันนี้นะครับก็คืออาจารย์ประทีปกุณากุณาสนนะครับอดีตนั้นท่านก็เป็นนักวิชาการอยู่ที่กรมวิชาการเกษตรซึ่งท่านจะเป็นผู้ที่ชำนาญด้านฮอร์โมนของพืชนะครับขณะนี้ท่านก็มาช่วยงานที่บริษัทชิโต้เหมือนกันจะท่านก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าแนวทางในการพัฒนาผิวบ้านเราเป็นอย่างไรนะครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสันครับในฐานะที่อยู่วงการปุ๋ยขึ้นมามองยังไงว่าที่บ้านเราเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่ว่าเราก็ยังนำแม่ปุ๋ยมาจากต่างประเทศอยู่นะครับ
ครับผมที่จริงผมมองว่าการที่เรามีที่จริงเรามีวัตถุดิบในการที่จะผลิตปุ๋ย
ครับ
นะครับอย่างเช่นไนโตรเจนหรือยูเรียเนี่ยนะฮะ
อืมบ้านเรามีใช่ไหม
มีครับคือวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นอากาศแต่ว่าไอกระบวนการผลิตเนี่ยมันต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยก็ได้มาจากบ่อน้ำมันก็มีนะครับ
อ่ะ อืม ครับ อืมอันนี้คือหมายถึงว่าไนโตรเจนใช่ไหม
มีถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวคาร์บอนไดออกไซด์แต่นี่ตัวไนโตรเจนเนี่ยมันมีอยู่ในอากาศ
คาร์บอนไดออกไซด์อ่า อืม
ใช้แก๊สธรรมชาติหรือความร้อนที่เหลือจากการกลั่นน้ำมันเนี่ยนะฮะเอามาเป็นตัวผลิตนะฮะซึ่ง
อืม
ในตะวันออกกลางอย่าง
อืม
ซาอุดีอาระเบียอย่างในแถวอาเจนะฮะอินโดนีเซียหรือมาเลเซียซึ่งพวกนี้เนี่ยเขามีบ่อน้ำมันพอเขามีบ่อน้ำมันเนี่ยก็ก็เอาส่วนเหลือตัวนี้มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตยูเรียซึ่งเวียดนามเองทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ผลิตยูเรียถึงสองล้านตัน
ครับ อืม อืมบ้านเราก็มีอุตสาหอุตสาหกรรมน้ำมันอยู่นะ
นะฮะ บ้านเรามีอุตสาหกรรมน้ำมันบ้านเรามีบ่อแก๊สเรามีบ่อน้ำมัน
ครับ ครับ ครับแล้วก็มีโรงไฟฟ้าพวกไอ้ใช้ถ่านหิน
นะฮะเราก็มีแก๊สธรรมชาติ ใช้ถ่านหินนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย
สามารถผลิตยูเรียได้
เอาทำไมเราไม่มี
ในอดีตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โครงการพระราชดำริที่แม่เมาะเรามีนะฮะแต่ว่าก็ได้หยุดไปนะครับทีนี้ทุกวันนี้เนี่ยก็นำเข้าอันนี้คือเฉพาะยูเรียนะฮะทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือโพแทส
ครับ อืม อืม อืม
เรามีแหล่งโพแทสที่ดีนะฮะในแหล่งอีสานในแหล่งชัยภูมิในอุดร
ครับ ครับ เห็นเขาว่าอันดับต้นๆของโลกเลยใช่ไหม
ที่เขาประชุมสัมมนากันมีถึงอันดับต้นนะฮะ สี่พัน ล้านตันอะไรประมาณนั้นนะครับ
สี่พันล้านตันที่มี
แล้วก็มีศักยภาพที่จริงมีศักยภาพมาก
อืม
นะครับ
สี่พันล้านตันนี่ถ้าเกิดเรามาจำหน่ายขึ้นมาเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ออพอดีผมใกล้ชิดกับโรงงานที่เขาผลิต โพแทสนะฮะตอนนี้เนี่ยลาวเนี่ยสามารถผลิตโพแทสออกมาโดยบริษัทคนจีนก็ไปสัมปทานเนี่ยนะฮะปีหนึ่งประมาณสามล้านตัน
อืม
นะครับอยู่ตรงท่าแขกข้ามกับนครพนมนิดเดียวเองนะประมาณสามสิบกิโลนะฮะซึ่งมันอยู่ในระนาบเดียวกันกับที่โพแทสของไทยเราเนี่ยนะครับ
สามล้านตันกี่ปี ครับ
ครับทีนี้ ต้นทุนการผลิตเนี่ยนะฮะ
อืม
ห้าบาท ในราคาตลาดโลกเนี่ยสิบสอง
สิบสองบาท
สิบสองบาทเอาเรา
คือหมายถึงต่อต่อกรัมต่อต่อยังไง
ต่อกิโลกรัม
ต่อกิโลกรัมอ๋อ
ผลิตออกมาเป็นแม่ปุ๋ยแล้วเนี่ย
โพแทสเนี่ยนะ
ห้าบาท
อืม
นะครับ ทีนี้ส่วนต่างอีกเจ็ดบาทเนี่ยเอาเสียภาษีค่าใช้จ่ายนู่นนี่อะไรต่างๆนะฮะ
อืม
สมมุติว่าเราผลิตออกมารัฐสมมติว่ารัฐผลิตเนี่ยหรือให้สัมปทานเนี่ยมีส่วนต่างอีกห้าบาท
อืม
ห้าบาทเนี่ย
อืม
สี่พัน ล้านตันถ้าคิดตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้คิดเฉพาะตอนนี้นะเราคิดว่าอีกสี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปีข้างหน้าเนี่ยเรายังสามารถที่จะออกมาใช้แล้วขายไปในตลาดโลกผมว่าเนี่ยเงินจะเข้าสู่ประเทศมหาศาล
ครับ ครับ เมื่อกี้เนี่ยคุณสันบอกว่า
ยูเรีย
ไนโตรเจนไนโตรเจนยูเรียเนี่ยเรามาจากอินโดนีเซีย
อ่า ยูเรีย ครับ
และก็ โพแทสเนี่ย มีที่ลาว
มีที่ลาวครับ
และก็ในขณะเดียวกันที่คุณสันเนี่ยย้ายโรงงานจากไทยเราไปอยู่ที่โฮจิมินห์ที่นิคมดองนายที่
ครับ
ที่เวียดนามใต้
เวียดนามใต้
ก็เพราะว่าวัตถุดิบโพแทสก็มีที่เวียดนามนั่นก็แปลว่าในอาเซียนเราเนี่ยมันมีวัตถุดิบที่ผลิตเอง
คือการวางยุทธศาสตร์ของเวียดนามเนี่ยเขามุ่งเขามุ่งถึงความสำเร็จในการที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะซึ่งปัจจุบันสองปีมาเนี่ยเขาก็สามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของการส่งข้าว
ครับ เนี่ย อืม
นะเขาผลิตข้าว
น่ากลัวน่ากลัว
จากเมื่อ สามสิบปีที่แล้วนะเกิดสงครามแล้วเขาไม่พอกิน
ครับ อืม
นะฮะนำข้าวข้าว
ครับ
นะฮะก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาจนปัจจุบันเนี่ยหลายปีมาเนี่ยสองปีที่แล้วเนี่ยเขาขึ้นเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก
อันดับหนึ่ง
นะครับ
เราเราเป็นแชมป์มาสามสิบปีใช่ใช่ไหมอาจารย์ประทีปครับปกติข้าวเนี่ยเราเป็น
แล้วก็กาแฟ
เราส่งออกส่งออกเป็นอันดับหนึ่ง
มามาเป็นเวลา
สามสิบกว่าปีเนี่ยนะ
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
และตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเราแพ้
แล้วเราแพ้เป็นอันดับสามตอนนี้ เวียดนามอันดับหนึ่งอินเดียอันดับสองไทยเป็นอันดับสาม
ครับ อืม
ไทยเป็นอันดับสามนะฮะ
และน่าห่วงดิ
คือเรามีเรามี แม่ปุ๋ยนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ผลิตนะฮะแต่นี้เวียดนามเนี่ยเขาวางยุทธศาสตร์ยังไงครับเขาวางยุทธศาสตร์ว่าเขาก็มีแก๊สธรรมชาติก็มีน้ำมันเหมือนเราเขาก็ดึงแก๊สธรรมชาตินั้น
ครับ อืม ครับ อืม เราก็มี ครับ
มาผลิตมาผลิตยูเรีย
ยูเรียคือไนโตรเจนอ่าไนโตรเจน
ประเทศของเขามีโรงอ่ามีผลิตไนโตรเจนสามโรงนะฮะตอนนี้เนี่ยกำลังการผลิตเขาเกินความต้องการในประเทศผมไปเห็นเขาส่งไปขายที่พม่า
อืม อืมแล้วก็บ้านเราครับ
เขาส่งไปขายที่พม่านะครับ บ้านเราก็ไม่ได้ส่ง นะฮะเราอาจจะ
อืม เพราะอะไร
บ้านเราอาจจะเอาเข้ามาจากทางบริษัทผู้นำเข้าอาจจะเอาเข้ามาจาก
อืมครับ
จากทางตะวันออกกลางนะฮะหรือจากทางทางอื่นนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือพวก ฟอสฟอรัสหรือไดแอมโมเนียมฟอสเฟต
อืม
เวียดนามก็มีโรงงานผลิต นะครับโรงงานผลิตเกินความต้องการตอนนี้เนี่ยใกล้ๆจะล้านตันละ
อ้าว ยู ยูเรียก็มี
ยูเรียมีไดแอมโมเนียมฟอสเฟตหรือแดปตัว
ครับ
P
ครับ
ก็มี
ครับ
นะฮะตัว K ก็มี
แล้วก็โพแทสมีไหม
โพแทสเนี่ยเนี่ยตอนนี้เขาก็เอาเข้ามานะฮะแล้วก็เขาเองเนี่ยก็ก็ใช้จากแหล่งลาวซึ่งข้ามไปทางสวรรณเขตเนี่ย
อ๋อที่
สามร้อยกิโลเมตร
ที่คุณสันบอกว่าที่ลาวพบกับและโพแทสขนาดใหญ่พอพอสมควรอยู่นะอยู่ที่อยู่ที่ที่ไหนนะ
ครับ ครับ ที่สวรรณเขตนะฮะที่ท่าแขกเนี่ย
ชวนเขตที่ อืม
แขวงคำม่วนเนี่ย
ก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็นบริษัทของจีน
ของจีนนะฮะสัมปทานครับ
สัมปทาน เพื่อที่เอาไอ้
โพแทส
โพแทสนี่ไปไปสู่
ครับ จีนเนี่ยสัมปทานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ขุดขุดเสร็จแล้วก็เขาไปข้ามไปลงที่อ่าวตังเกียที่ทะเลของเวียดนามอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปรอลงท่าเรือแล้วก็ส่งกลับไปใช้ในจีนนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นการสร้างความมั่นคงแล้วก็ระยะทางในการขนส่ง
อืม
ถูกกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยวัตถุดิบตัวนี้เนี่ย จะทำให้เวียดนามได้เปรียบกว่าไทย
อืม
นะครับจีนซึ่งการผลิตการเกษตรของเขาก็ก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย
ครับครับ
นะครับก็มีแหล่งแม่ปุ๋ยจากตรงนี้
แม่ปุ๋ยจากตรงนี้
จีนมีฟอสเฟต มหาศาลนะครับเป็นรายต้นๆของโลกเลยนะจีนมียูเรีย
ครับ อืม
จีนขาดโพแทสนะฮะเพราะโพแทสของจีนผลิตไม่พอใช้นะครับ
อืม
นี่จีนก็มีแหล่งสำรองที่ลาว
ครับไอ้คุณสันในฐานะที่อยู่ในแวดวงปุ๋ยมายาวนานและเป็นเจ้าของธุรกิจปุ๋ยเนี่ย
ครับ
คือที่ผ่านมานี่บ้านเรานี่การใช้ปุ๋ยนี่สเปะสปะไหม
เอ่อเราขายปุ๋ยยังยังไม่ถูกกับดินยังไม่ถูกกับพืชนะฮะ
อืม ครับ
การส่งเสริมหรือการทำความเข้าใจกับเกษตรกรเกษตรกรเองก็ยังมีความรู้ในเรื่องของการใช้
อืม
ปุ๋ย ยังไม่ถูกต้อง
อืม
ครับ
คือตอนนั้นหมายถึงว่าบางครั้งขึ้นมาเห็น มีการวิจัยเขาบอกว่าบางครั้งในชาวนาเราเนี่ย ใช้เฉพาะไนโตรเจนอย่างเดียวคือยูเรียนั่นแหละ
ครับ
ปีละเกินความจำเป็นถึงหมื่นห้าพันล้านจริงไหม
เอ่อจริงครับ นะครับอาจารย์มหาลัยหรือใครต่อต่อใครเนี่ยนะครับเขาก็ทำการสำรวจว่าใช้ปุ๋ยนะฮะใช้ผิดวิธีใช้ผิดสูตรหรือว่าใช้เกินหรือประสิทธิภาพอย่างที่อาจารย์ประทีปบอกตะกี้เนี่ยว่าใส่ไปร้อยหนึ่งพืชเอาไปใช้ได้แค่สามสิบไอ้ตรงที่เหลือเนี่ยครับมันสูญเสียแล้วมันก็ระเหยไปหมดหรือละลายน้ำไปหมดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ฉะนั้นทางออกขึ้นมาก็คือว่าต้อง วัดดินก่อน
เอ่อครับคือต้องทำความเข้าใจเกษตรกรต้องทำความเข้าใจว่าพืชต้องการอะไรแล้วจะมีวิชาการอะไรที่เข้าไปปรับอีกนิดหน่อยทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับ คุณลนคุณลนลองคิดดูนะฮะว่า ฟาร์มไข่ไข่เนี่ยถ้าอยู่ในรูปแบบบริษัทเนี่ยเขากำไร
อืม
แต่ถ้าเป็นรูปแบบเอกชนเนี่ยมักจะขาดทุนเพราะอะไรฮะเพราะว่าวันนี้ราคาไข่ถูกชาวบ้านก็ไปเอาอาหารถูกๆมากว่ามันจะกว่ามันจะกลับมาเพื่อจะให้ไข่วันละหนึ่งฟองสี่วันหยุดวันหนึ่ง
อืม ครับ อืม อืม อืมก็จะปรับตัวอีกอะไรอีก
อ่าก็จะทำให้ขาดทุนเห็นไหมฮะทีนี้เช่นเดียวกันวันนี้ราคาข้าววันนี้ราคาไม้ผลถูกนะฮะชาวบ้านก็ไม่ใส่ไม่ตัดแต่งกิ่งไม่ใส่น้ำไม่ใส่ปุ๋ย
อืม อืม อืม
พืชก็โทรมนะฮะพอโทรมกันมากๆเข้า
อืม
ราคาความต้องการของตลาดกลับมาราคาก็สูงผลผลิตสูงขึ้นก็กลับมาใส่ปุ๋ยอพอใส่ปุ๋ยก็ดูด้วยตาว่าอ้าวนั้นต้องใส่ยูเรียแต่ที่จะใส่ เอ็น พี เค ให้ครบใส่จุลธาตุให้ครบก็ไม่ใส่นะฮะใส่แต่ใบอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับก็ทำให้มันก็เกิดอาการเป็นคลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งอันนี้ครับทำให้
อืม อืม อืม
เมื่อหาค่าเฉลี่ยมาแล้วเนี่ยเกษตรกรจะขาดทุนหรือต้นทุนจะสูง
ขาดทุน สูงนี่คือยังปลูกพืชอย่างที่ว่านี่ต้นทุนที่ที่สูงขึ้นมาเมื่อกี้อย่างอาจารย์บอกอย่างคุณสันบอกว่านั่นก็แปลว่าหนึ่งละเมล็ดพันธุ์นั่นแหละส่วนหนึ่ง
ครับ เป็นเหตุผลที่ต้นทุนสูง ครับ เมล็ดพันธุ์
ไอ้ปุ๋ยนี่ก็สำคัญ
ครับ
ค่าแรงก็ อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้ปุ๋ยเนี่ยดูท่าทางมันจะเป็นปัญหาระยะยาวเพราะว่าเราเป็นเมืองเกษตรกรรมแต่เราไม่ยอมผลิตไม่ปุ๋ยเองนี่นะสิคุณสันบอกว่าของเรามี
ค่าแรงของเราก็สูง ครับ
คุณสันว่าถึงเวลาแล้วอย่างที่รัฐบาล ควรที่จะพิจารณาหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นของที่ ยูเรียที่เราทำได้แม้กระทั่งโฟแตสที่บอกมียังมหาศาลถึงสี่พัน
ครับ
สี่พันล้านตันเนี่ย
ล้านตัน ครับ
ควรได้ยังครับ
จริงๆเราควรมานานนะอาจารย์เพราะว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะฮะเราไม่ต้องหาเงินอะไรมาชดเชยเลยนะครับเช่นเรามีแหล่งผลิตปุ๋ยที่ดีเรามีปุ๋ยเป็นความมั่นคง
อืม อืม อืม
รัฐบาลมือซ้ายผลิตปุ๋ยมีกำไรนะฮะก็สามารถที่จะเอาเงินกำไรเนี่ยมาหมุนเวียนใช้ในประเทศส่วนเกษตรกรก็สามารถที่จะ
อืม
ชดเชยหรือว่าไปช่วยเหลือเกษตรกรเหมือนกับที่อินโดนีเซียก็ทำนะฮะมาเลเซียก็ทำนะฮะหรือของเราเองเนี่ยเราก็ทำคล้ายๆกับ
คือตอนนี้พูดแล้วมันน่าพูดแล้วน่ากลัวมากเลยนะคือเราเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่เรายังต้องซื้อมาแต่ว่ามาเลเซีย
ชาวสวนยาง เราซื้อปัจจัยการผลิต
แต่ว่ามาเลเซียอินโดนีเซียพม่ากัมพูชามีหมดแล้วแต่เรายังไม่มีโอ้โหดูแล้วมันอันตรายนะ
มีหมด มีหมด ครับ อันนี้เป็นความมั่นคงของเรานะที่จริงมันเป็นความมั่นคงทางอาหารของเรา
จริง จริงๆถ้าเกิดขุดมาเนี่ยคุณสันนะว่ากันสนุกสนุกกันนะ
ครับ
สักสิบปีนี่จำเป็นต้องกู้เงินไอ้ สองจุดสองล้านนั้นหรือเปล่า
สองล้านล้านนี่ ปริมาณความต้องการในภูมิภาคนี้เนี่ย
ครับ
โพแทสเนี่ยเราต้องเอาเข้ามาจาก เยอรมันเอาเข้ามาจากเบลารุสเอาเข้ามาจากจอร์แดนเอาเข้ามาจากชิลี
อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งระยะในการเดินทางเข้ามาเนี่ยค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราขุดของเราเองแล้วส่งไปขายจีนส่งไปขายอินเดีย
อืม อืม
นะฮะส่งไปขายอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เราส่งไปในขายภูมิภาคนี้เนี่ยเราครองตลาดในภูมิภาคนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราเกินดุลแน่นอน
อืมอย่างที่คุณสันบอกมาสักครู่นึงบอกว่า ตันหนึ่งเนี่ยถ้าเราซื้อมาจากต่างประเทศมาประมาณ
ประมาณสิบประมาณ หมื่นสองพันบาท
หมื่นสองพันบาทหมื่นสองพันบาทเนี่ยคิดค่าค่าขนส่งหรือยัง
เอ่อหมื่นสองพันบาทนี่ เอฟ โอ บี นะ ยังไม่คิดค่าขนส่ง
อืม ถ้าคิดค่าขนส่งก็เพิ่มกว่าอีก
ก็ประมาณสิบสามบาท
ถ้าขุดจะจากชัยภูมิมาทำ
กิโลห้าบาท
กิโลห้าบาทโอ้โหครับท่านผู้ชมครับน่าเสียดายครับเรามีวัตถุดิบมากมายบ้านเราเป็นเมืองเกษตรกรรมวัตถุดิบเราก็มีแต่ว่าเราไม่ทำนี่คือภัยอย่างหนึ่งของภาคเกษตรกรไทยเราครับครับท่านผู้ชมก็น่าเสียดายเวลาของเราหมดและเจอคนที่มีความรู้ในเรื่องปุ๋ยอยากจะคุยนานๆครับเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณคุณสันและก็อาจารย์ประทีปที่ให้ข้อมูลกับรายการของเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับช่วงภัยเกษตรกรหมดแล้วแต่ว่ารายการของเรายังอยู่นะครับยังมีช่วงสุดท้ายของรายการรวยด้วยมือนะครับสักครู่ครับ
โอ้ผมว่าแต่ละวันเนี่ยโอ้โหสี่ห้าพันได้เลยนะแต่รวมๆไปนะ
ได้ ได้ครับได้ครับ
เออแต่มันอยู่ที่ช่วงแต่ละฤดูนะ
เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะได้พันเดียว
ครับ
ห้าวันข้างหน้าอาจจะได้เจ็ดพันแต่มาเฉลี่ยได้
อืม ก็ได้เฉลี่ยใช่ครับ